ลุงอ้วนสวัสดีค่ะ วันนี้โอเอาซุปเปอร์พอลหนึ่งมาให้ค่ะ
ครับพอดีเลยลุงกำลังจะทำปุ๋ยหมักอยู่พอดีเนาะงั้นก็ไปทำกันเลยเนาะครับ
ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ถ้าใครนำไปใช้ปรับปรุงดินแล้วรับรองไม่ผิดหวังเพราะนอกจากจะเป็นแหล่งธาตุอาหารให้พืชยังทำให้ดินร่วนซุยการระบายอากาศและการอุ้มน้ำของดินก็ดีขึ้นครับปุ๋ยหมักตามองค์ความรู้ของกรมพัฒนาที่ดินนั้นก็คือปุ๋ยหมักแบบกลับกองโดยในกรณีที่เป็นกองใหญ่หากมีแรงงานกลับกองปุ๋ยจะช่วยให้กลายเป็นปุ๋ยหมักเร็วขึ้นครับแต่ปุ๋ยหมักตามแบบฉบับของหมอดินสมโพธิคือปุ๋ยหมักระบายอากาศแบบธรรมชาติโดยใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งซึ่งทำสองแบบคือปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองแบบกองและปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองแบบเค้กอ้าวงงเขามีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ
เราเราเตรียมเศษวัชพืชไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นกองปุ๋ยหมักเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยต่อหนึ่งกอง
ค่ะ
ทีนี้เราก็ใช้มูลสัตว์สองร้อยกิโลนะครับแล้วก็มูลค้างคาวห้าโลพอเราใช้มูลค้างคาวห้าโลแล้วเราก็ใช้สารเร่งซุปเปอร์เบอร์หนึ่งที่โอเตรียมมาให้ลุงเนี่ยนะครับเนาะ
ถ้าเรามีวัสดุไม่มาก เราสามารถทำเป็นกองเล็กๆ โดยลดจำนวนลงตามอัตราส่วนได้ค่ะ เช่น เราอาจจะใช้เศษพืชแห้งแค่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม มูลสัตว์ก็เหลือ สอง กิโลกรัม ขี้ค้างคาวเราก็ใช้แค่ครึ่งกิโลกรัม แต่สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะคะ ให้ใส่ หนึ่ง ซองเลย เพราะถ้าเปิดซองแล้วเนี่ยต้องใช้ให้หมดทีเดียว ในกรณีที่เกษตรกรหาขี้ค้างคาวไม่ได้ เราสามารถใช้น้ำหมักชีวภาพที่ผลิตจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอสองแทนได้นะคะ เพราะคุณสมบัติของน้ำหมักชีวภาพที่ทำมาจากสัตว์ เช่นปลาหรือหอยเชอรี่ จะมีธาตุไนโตรเจนที่ค่อนข้างสูงค่ะ
การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองแบบกองนั้นเป็นการกองปุ๋ยขนาดความกว้างสองเมตรยาวสามเมตรสูง หนึ่งจุดห้า เมตรหรือเมตรครึ่งโดยจะกองเป็นชั้นชั้นสามชั้นชั้นละห้าสิบเซนติเมตร ทั้งสามชั้นจะกองในลักษณะเดียวกันทุกชั้นดังนั้นปริมาณของวัสดุที่ใช้ในแต่ละชั้นจึงต้องแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นให้ผสมสารเร่งซุปเปอร์พอดอนหนึ่งกับน้ำยี่สิบลิตรทิ้งไว้ก่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อเป็นการกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงานครับจากนั้นมาเริ่มกองปุ๋ยกันถ้าเป็นการกองปุ๋ยหนึ่งตันเริ่มกองชั้นแรกให้เอาเศษวัชพืชวางก่อนประมาณ สาม ร้อยสามสิบ กิโลกรัม เอาน้ำพรมแล้วย่ำให้แน่น จากนั้นเอามูลสัตว์ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัม และขี้ค้างคาวประมาณเกือบ สอง กิโลกรัม โรยให้ทั่วกอง แล้วใช้น้ำเปล่ารดให้มูลสัตว์เหล่านี้เปียก ปิดท้ายการกองชั้นแรกโดยการนำสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งที่ได้ผสมน้ำไว้มารดแล้วแบ่งออกมาประมาณ เจ็ด ลิตร ใส่บัวรดน้ำแล้วรดให้ทั่วกองนะครับ หลังจากนั้นก็กองปุ๋ยต่อขึ้นมาอีกสองชั้นโดยวิธีการเหมือนชั้นแรกทุกอย่างเลยครับ เกษตรกรควรกองปุ๋ยหมักไว้ในที่ร่มหรือใต้ร่มไม้นะครับ ไม่ควรกองไว้กลางแดด แต่ถ้าจำเป็นต้องกองไว้กลางแจ้ง ควรมีวัสดุคลุมกองปุ๋ย เช่นทางมะพร้าว ห้ามใช้วัสดุที่ไม่มีทางระบายอากาศ เช่น พวกถุงพลาสติกคลุมนะครับ อีกหนึ่งแบบของการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง คือการทำแบบเค้กครับ แนวคิดนี้หมอดินสมโพธิประยุกต์ขึ้นมาเองเลยนะครับเนี่ย
ก็ถ้าปุ๋ยอย่างเดิมที่เราเคยเป็นเป็นกองใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันมันเคลื่อนย้ายไปทางไหนไม่ได้แต่พอดีลุงได้คิดเป็นเป็นปุ๋ยเค้กเป็นแท่งๆตัวเนี้ยเราสามารถจะเคลื่อนย้ายไปทำตรงไหนก็ได้ตามในสวนอุปกรณ์ที่เพิ่มจากจากที่ว่าเราต้องใช้อุปกรณ์เนี่ยครับก็คือต้องใช้แผ่นเหล็กที่มาทำเป็นวงกลมตัดครึ่งเนี่ยนะครับก็ใช้ความกว้างผ่าศูนย์กลางประมาณเมตรยี่สิบนะครับสูงหกสิบเซนนะครับมันก็จะมีเป็นสอง สองแบบแล้วประกอบเข้าหากัน
ข้อดีของการทำปุ๋ยแบบเค้กก็คือเราสามารถยกพิมพ์ผลิตปุ๋ยแบบเค้กเนี่ยไปทำปุ๋ยตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการ โดยเฉพาะจุดที่เรามีเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมากๆเนี่ยค่ะ เราต้องการผลิตปุ๋ยไว้ใช้ตรงจุดไหนเราก็สามารถทำจุดนั้นได้เลยค่ะ
ปุ๋ยหมักแบบเค้กมีขั้นตอนการทำเหมือนแบบกองทุกอย่างเลยครับ เมื่อนำพิมพ์เหล็กไปวางยังจุดที่ต้องการแล้ว ก็ให้ใส่เศษวัชพืชลงไป นำน้ำพรมแล้วย่ำให้แน่น จากนั้นเอามูลสัตว์และขี้ค้างคาวโรยให้ทั่ว ใช้น้ำเปล่ารดให้เปียก และย่ำให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วนำสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งที่ได้ผสมน้ำไว้มารดเท่านี้ก็จะเป็นการกองเสร็จในชั้นแรกครับ การกองปุ๋ยแบบเค้กนั้นจะกองขึ้นมาเพียงแค่สองชั้นเท่านั้นนะครับ หลังจากที่กองวัสดุเข้าไปในพิมพ์เสร็จแล้ว ให้แกะพิมพ์ออก แล้วนำพลาสติกมาล้อมด้านข้างเอาไว้ ส่วนพิมพ์เหล็กนั้นก็สามารถเอาไปกองปุ๋ยแบบเค้กที่อื่นกันต่อได้เลยครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยแบบกองหรือว่าอัดเค้กของเนี่ยนะครับการดูแลเนี่ยเราต้องดูแลเขาไม่ให้เขา แห้งต้องดูแลให้เขาอย่างสม่ำเสมอให้ชุ่มถ้าเกิดเราดูแลเขาดีๆเนี่ยนะครับแล้วให้อยู่ในที่ร่มในร่มไม้นะครับให้มีอย่าให้มีแสงแดดเผาถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยประมาณเดือนครึ่งไม่เกินสองเดือนเราก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ
ปุ๋ยหมักที่เสร็จสมบูรณ์แล้วจะมีสีน้ำตาลเข้มจนถึงสีดำคล้ายดินเลยนะครับวัสดุเศษพืชเนี่ยจะอ่อนยุ่ยไม่มีกลิ่นเหม็นและในกองปุ๋ยจะต้องไม่ร้อนถ้าสภาพปุ๋ยเป็นแบบที่ผมบอกเนี่ยนะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยครับแต่ถ้ากองไว้สองเดือนแล้วเศษพืชยังไม่ถูกย่อยอาจจะต้องใช้เครื่องบดเนี่ยเข้ามาช่วยหากไม่มีเครื่องบดหมอดินสมโพธิบอกมีคำแนะนำดังนี้
ปุ๋ยเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องบดนะครับเราก็น่าจะเอาของที่มันย่อยแล้วเนี่ยนะครับที่เห็นว่าเป็นปุ๋ยที่สามารถไปใช้ได้เราก็ไปใช้เอาไปใช้ก่อนแต่มันจะเหลืออยู่บ้างที่มันไม่ย่อยมันอาจจะเป็นเศษไม้เศษอะไรเนี่ยเนาะเราก็เก็บมันมาเก็บมันมาแล้วก็มารวมรวมไว้แล้วก็เอาเศษวัชพืชอันเนี้ยมามาลงใหม่แล้วก็มาหมักมันมันใหม่ต่อนะครับแต่ก็เหลือน้อยนะครับมันจะเหลือไม่มากเพราะมันจะย่อยสลายไปไปทั้งหมดทั้งกองนะครับ
ปุ๋ยที่หมักเสร็จแล้วถ้าหากใช้ครั้งเดียวไม่หมดเกษตรกรสามารถเก็บเอาไว้ได้โดยรอให้ปุ๋ยแห้งดีก่อนแล้วก็เอาไปเก็บในโรงเรือนที่หลบแดดหลบฝนนะครับสำหรับถุงที่เอาไว้เก็บปุ๋ยเนี่ยจะต้องระบายอากาศได้ด้วยไม่อย่างนั้นปุ๋ยมันก็จะเน่านะครับ ปุ๋ยหมักสูตรนี้นิยมเอาไปใช้รองก้นหลุมตอนจะลงกล้าหรือไม่ก็เอาไปคลุกเคล้ากับดินในแปลงอัตราส่วนที่ใช้งานก็แตกต่างกันไปตามชนิดพืชถ้าเป็นการรองก้นหลุมพวกพริกมะเขือให้ใช้ประมาณครึ่งกิโลกรัมต่อหลุมขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรแต่ถ้าเอาไปผสมในแปลงก็ใช้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมต่อตารางเมตรและในระหว่างปลูกสามารถใช้โรยบนผิวดินก็ได้ครับ